เปิดราคาของ Xiaomi 12 และ Xiaomi 12 Pro มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง มาพร้อมกับกล้องระดับโปร เริ่มต้นที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก็ช่วงข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน มาเริ่มต้นข่าวนะครับในช่วงล่าสุดนี้นะครับทาง Xiaomi ได้มีการเปิดตัว Xiaomi สิบสอง เวอร์ชันใน Global ซึ่งเปิดตัวมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ โดยคราวนี้เนี่ย Xiaomi สิบสอง และ Xiaomi 12 Pro นั้นได้เดินทางมาถึงบ้านเราในประเทศไทยด้วยทั้งฟีเจอร์และมีจุดเด่นที่น่าสนใจในราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ Xiaomi สิบสอง จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสองแปด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ การแสดงผลสีได้ลึกถึง สิบสอง บิต ทำให้การไล่เฉดสีเนี่ยมีความละเอียดอ่อนมากขึ้น ในส่วนของขอบเขตการแสดงผลที่มีความกว้างครอบคลุม ดี ซี ไอ พี สาม การันตีคุณภาพนะครับ คะแนนระดับ A plus Display Mate ด้วย กล้องหลังนะครับมี สาม ตัวเลนส์หลักนะครับเป็นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ยอดนิยม ในขณะที่กล้อง Ultra Wide นั้นความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ถ่ายภาพมุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา มีเทคโนโลยี telephoto ระยะทำการติดตั้งนะครับ สี่ถึงเจ็ด เซนติเมตร และจะมีความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลด้วย ในส่วนความแรงนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง พร้อมกับ แรมมาตรฐาน แอล พี ดี อาร์ ห้า สูงสุดที่ สิบสอง กิก และความจุ ยู เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก พร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ การชาร์จที่เร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ครับ สเปคของ Xiaomi สิบสอง อีกหนึ่งรุ่นนะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดสองห้า นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กระจก Gorilla Glass Victus Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ให้แรมมาตรฐาน แอล พี ดี อาร์ ห้า แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน่วยความจำนะครับ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก แรมเขามี แปด กิก และ สิบสอง กิก ส่วน ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก มาตรฐาน ยู เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสาม ล้าน Telephoto ห้า ล้าน กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล ลำโพงสเตอริโอ ปรับแต่งเสียงโดย Harman Kardon ระบบเสียง Dolby Atmos ไม่มีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ รองรับเครือข่าย ห้าจี Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ Android สิบสอง เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสาม น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กรัมเท่านั้นครับ ต่อไปที่ในรุ่นของ Pro กันบ้างนะครับ ตัวนี้หน้าจอเป็น อี ห้า AMOLED หกจุดเจ็ดสาม นิ้ว เทคโนโลยี แอล ที พี โอ Refresh Rate หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ประหยัดแบตเตอรี่ตามการใช้งาน คอนทราสต์สัดส่วน แปด ล้านต่อหนึ่ง เร่งความสว่างสูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อย นิต ชุดกล้องนะครับของ Xiaomi สิบสอง Pro ให้ความละเอียดเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหลัง สาม ตัวครับ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เจ็ด Ultra Wide Telephoto แล้วก็จะมีในส่วนของฟีเจอร์นะครับ เช่นเดียวกับ Xiaomi สิบสอง ก็คือฟีเจอร์ Cyber Focus Xiaomi สิบสอง Pro จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ Dual Cell รวมกันที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จเร็วที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วก็จะมีตัว Success พี หนึ่ง ฝั่ง สอง สอง ฝั่งนะครับ พร้อมกับ Xiaomi เคลมว่าช่วยบริหารการจัดการการใช้งานพลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ราคาวางจำหน่ายของ Xiaomi สิบสอง และ สิบสอง Pro ที่วางขายในประเทศไทย Xiaomi สิบสอง รุ่นแรม แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวท็อป Xiaomi สิบสอง Pro แรม สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เปิดจองแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เริ่มวางจำหน่าย สอง เมษายนเป็นต้นไป นอกจากนี้ผู้ที่สนใจสั่งจอง Xiaomi สิบสอง และ Xiaomi สิบสอง Pro ตามกำหนดการ กับร้านค้าที่ร่วมรายการจะได้รับสิทธิ์ Smart Watch Xiaomi Watch เอส หนึ่ง Active มูลค่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไปเลยฟรีๆ และถ้ายังไม่อยากที่จะได้ Smart Watch นะครับ ก็สามารถอัปเกรดจาก Xiaomi สิบสอง รุ่นแรม แปด กิก เป็นรุ่นแรม สิบสอง กิก ได้ฟรีๆเลยเหมือนกันนะครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เพราะยังมีโปรโมชั่นลุ้นรับ Xiaomi ที วี พี หนึ่งห้าห้า นิ้วมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอีกด้วย เมื่อสั่งจองออนไลน์นะครับ ในวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มีนาคม และวันที่ สอง มีนาคมครับ ผู้ได้รับของรางวัลนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ หกสิบ สิทธิ์ หนึ่งร้อย สิทธิ์ อะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สนใจก็ลองไปติดตามดูกันได้นะ โปรอยู่วันที่ สิบหก สิบเก้า นะครับ แล้วก็ สอง เมษายน สนใจก็สามารถที่จะไปจับจองเป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือ Xiaomi กันได้แล้วนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย